เก็บเงินค่าสมัครให้ช่วยแจ้งทางวัดทองให้ด้วยนะครับ วันนี้แดนเซอร์จากวัดอนงคารามนะครับโดยพระครูหลวงพี่หนุ่มจำไม่ได้ผมยิ่งไม่รู้ใหญ่เลย นะครับปีนี้มาเต็มฮะ ทุกปีมาแค่ แปดปีนี้มาเต็มสิบหก คนนะฮะ นักร้องประกวดท่านใดนะครับที่มีความสามารถจะไปโชว์ที่ไหนก็แล้วแต่ นะครับ ติดต่อได้ที่พระครูนะครับ จากวัดอนงคารามเอาแดนเซอร์ไปประกอบได้เลยนะฮะ ค่าแดนเซอร์เราไม่คิดนะฮะเราคิดเป็นค่าทำบุญ เข้าวัดหมดนะฮะ
ครับ ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับและนี่ก็คืองาน บุญประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ของวัดทองนะครับถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับซอย สี่สิบหก นะครับ งานประกวด เวที ไทยลูกทุ่งนะครับ ซึ่งวันนี้นั้นเป็นครั้งที่หกแล้วนะครับ เป็นปีที่ เรียกว่าเราเตรียมมา เต็มสูบเลยนะครับวันนี้ งานจะมีตั้งแต่วันที่ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนะครับ แปดวัน แปดคืนนะครับก็ขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องท่านผู้มีเกียรตินะครับ ที่ ไม่ไปไหนนะครับหรือไปเที่ยวกลับมาจากสงกรานต์แล้วนะครับก็ยังมา เที่ยวที่วัดทองของเรานะครับมาหาความสำราญทางด้านเสียงเพลงหาความสุข นะครับแล้วก็ยังได้ทำบุญร่วมกับ พี่น้องชุมชนชาววัดทองของเรานะครับ ก็ บุญนะครับเป็นงานที่ พวกเรานั้น ได้ร่วมกันทำทุกๆปีนะครับและปีนี้เป็นปี ที่เราจะร่วมกัน สร้างศาลาปริยธรรมนะครับให้กับวัดทองเพื่อเป็น ที่ ได้เรียนรู้ของ พระภิกษุสงฆ์สามเณรและก็ยังเป็น กุฏิ ของพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับ ก็ขอแรงใจจาก ท่านพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนนะครับ ชุมชนชาววัดทองและก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ช่วยกันนะครับทำบุญคนละเล็กคนละน้อยนะครับ สร้างสมบุญเอาไว้นะครับ เพื่อความ เจริญก้าวหน้าในชีวิตและก็ อายุวรรณะสุขภละนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ครับและนี่ก็คือ ผลงานของ น้องๆสาวนักเต้นนะครับ รุ่น รุ่นเล็กนะครับ แต่ว่าผลงานนั้นไม่แพ้รุ่นใหญ่ๆเลยนะครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องครับ เอาละครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเธอนะครับ นะครับก็เป็นการเปิดวงนะครับ